สวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะต้องบอกเลยว่าเพลงนี้คุณเต้ไม่ทราบเลยว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับมีน้องเม้นไปเมื่อหลายวันก่อนว่าครูครับสอนเพลงนี้หน่อยฮะ ตอนแรกเรานึกว่าเพลงสากลพอเปิดปุ๊บออกเพลงไทยนี่หว่าถ้าครูเต้อ่านเองนะถ้าอ่านเองมั่วๆนะ Melbourne เหรอหรือ Melbourne อะไรเงี้ยเหรอนะครับนั้นใครรู้ช่วยพิมพ์เป็นภาษาไทยคำอ่านให้นิดนึงนะฮะใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วอย่าลืมนะใครจะฝากเพลงไหนไว้นะครับแนะนำเต็มที่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะฮะใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืม sub ก่อนและใครไม่เคยติดตามทางแฟนเพจของครูเต้นะครับให้ไปด้านล่างเช่นกันไปเจอกันได้นะครับโอเคเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสอนแบบจริงๆแล้วมันก็เหมือนจะมีทาบแต่เราจะไม่ทาบก็ได้แล้วก็จะไม่ใช้ capo เป็นตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นจะสอนแบบเท่ๆ cool ๆนะฮะสอนแบบคอร์ด tension นิดๆเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะอยากได้ความรู้กันจริงๆอะเนาะนี้มาดูกันเลยดีกว่าคอร์ดแรกนะครับเป็นคอร์ดที่ชื่อว่า B flat major 7 ตามหลักเราอาจจะทั่วไปเราอาจจะจับเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วเป็นทาบ5สายใช่ไหมแต่ทีเนี้ยถ้าจะเล่นตรงนี้ครับให้ปล่อยนิ้วชี้ไม่ต้องทาบครับกดสาย5เส้นเดียวและเกี่ยว5 4 3 2เห็นไหมครับเริ่มได้สีสันออกมาแล้ว หรือไม่ก็กดตรงนี้ก็ได้นะถ้าครูเต้สอนได้สอนตรงนี้แล้วกันเท่ดี นะครับอันนี้จับ ช่องที่6นะครับนิ้วชี้อยู่สาย6ช่อง6นิ้วนางสาย4ช่อง5ไอ้ช่อง7ครับตัวทีสาย4ช่อง7นิ้วก้อย สาย3ช่อง7นิ้วกลางสาย2ช่อง6นะครับเราจะเล่นสาย6 4 3 2นะครับเกี่ยวพร้อมกันแทนคอร์ด B flat major 7นะครับและคอร์ดที่2ครับอันนี้ครูเต้ไม่ขึ้นตารางแล้วกันนะเป็นว่าเดี๋ยวจำวิธีจับเดี๋ยวคอร์ดมันจะ loop วนทั้งเพลงกันนะครับคอร์ดที่2เป็นถ้าจำไม่ผิดนั่นชื่อว่า A7 augmented นะครับก็คือจะจับอย่างนี้ช่อง5นิ้วชี้ไม่ทาบย้ำว่าไม่ทาบนะไม่ต้องตกใจมือใหม่อย่าตกใจนะฮะมันไม่ใช่ทาบนะฮะ สาย6ช่อง5นิ้วชี้นะครับแล้วก็สาย4ช่อง5นิ้วกลาง แล้วก็ไปช่องที่6นะครับนิ้วนางสาย3ช่องที่6สาย2นิ้วก้อยนะครับเกี่ยว6 4 3 2นะครับถ้าจำไม่ผิดนะชื่อคอร์ดน่าจะเป็น A7 augmented นะครับ เสียงมันจะประหลาดประหลาดนิดนึงแต่เดี๋ยวเล่นกับคอร์ดชุดนี้มันจะเพราะมากแล้วก็คอร์ดที่3คุณได้สอนแบบจับลัดเลยนะครับถ้าใครเคยเล่น B minor 7 แบบลัดนะครับแบบนี้เนาะให้เลื่อนมาช่องที่5นะครับ นิ้วชี้อยู่สาย5ช่อง5นิ้วกลางสาย3ช่อง5นิ้วก้อยเอ้ไม่ใช่สินิ้วนางสาย2ช่อง6นะครับแล้วก็เกี่ยวสาย5 3 2พร้อมกันเอาแค่นี้พอนะคอร์ดนี้เอาแค่3สายก็ได้ แล้วเสร็จแล้วแทนคอร์ดนี้แทน D minor 7 นะครับแล้วก็ต่อมาให้เลื่อนไปทางซ้าย2ช่องชึดชึดเป็นคอร์ดที่3นะครับ C minor 7 นะครับเสียงประมาณนี้สาย5สาย3สาย2นะครับแล้วก็คอร์ดที่4ใครจับ F7 แบบเต็มได้ก็จับไปนะครับเกี่ยวสาย6 4 3 2พร้อมกัน แต่ถ้าใครอยากจับลัดหน่อยอ่ะวิธีนี้ก็ได้ นะครับ นิ้วก็คือนิ้วชี้อยู่สาย 6 ช่อง 1 นิ้วกลางสาย 4 ช่อง 1 นิ้วก้อยสาย 3 ช่อง 2 นิ้วนางสาย 2 ช่อง 1 นะครับ ช่วงที่เป็น F7 นะครับ เราจะจับตรงนี้ หรือใครแบบเมื่อยจริงๆจับรัดแค่นี้ก็ได้ครับ อันนี้รัดหน่อยนะ แต่เสียงมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยากเล่นจริงก็ใช้ได้อยู่นะครับ สาย 6 ช่อง นี้นะครับ แล้วก็นิ้วกลาง สาย 4 ช่องแรก นิ้วนาง นะครับ สาย 3 ช่อง 2 แล้วดีดแค่ 6 4 3 นะครับ4สายแค่นี้ ทีนี้ถ้าใครไม่ทันตรงไหนกลับไปทวนก่อนนะครับ นิ้วเต้จะลองเล่นต่อกันช้าๆนะครับ ให้ได้ยินเสียงคอร์ดก่อนว่ามันเชื่อมกันยังไง นี่คอร์ดแรกนะครับ B major 7 A7 augmented D minor 7 เกี่ยวแค่ 3 สายนะครับ อันนี้ 5 3 2 แล้วก็ C minor 7 5 3 2 เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครจับรัดตรงนี้ก็เป็น 6 5 4 นะครับ สายที่เกี่ยวนะครับ หรือใครจับเต็มกว่านั้น หรือใครจับ F7 แบบนี้ก็ได้คือคอร์ด F ที่ปล่อยนิ้วก้อย นะครับสำหรับคนที่ทาบเป็นแล้วแบบนี้ก็จะสะดวกดี ทีนี้มาดู pattern กันบ้างนะครับ pattern เนี่ยคุณเต้ให้เล่นแค่นี้เลยชิวๆเลย เกี่ยวตบเกี่ยวตบมีแค่นี้เลยฮะเต เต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 คือ คุณเต้พูดว่าปามปามแปลว่าเกี่ยวแล้วกันปามปิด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  คอร์ด C minor 7 กับ F7 เป็น combo กันนะครับ คือเกี่ยวตบเกี่ยวตบนะครับ คอร์ดหนึ่งเนี่ย pattern ก็คือ เกี่ยวตบเกี่ยวตบจบหนึ่งคอร์ดเปลี่ยนครับ เกี่ยวตบเกี่ยวตบ เกี่ยวตบเกี่ยวตบสองคอร์ดสุดท้าย combo กัน เกี่ยวตบเปลี่ยนคอร์ดทันทีเกี่ยวตบ แล้วก็ loop ทั้งเพลงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองเกริ่นๆเล่นพร้อมเพลงแล้วกันนะครับ ลองเกริ่นๆดูเพลงนี้ร้องไม่เป็นอ่ะ น่าจะมั่วว่าเตเดเดเตเตเดเตเดเด เตเดเดเตเตเดเตเด เด เตเดเตเตเตเดเตเด เด เตเดเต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  ท่อนแรปท่อนอะไรทั้งหมดก็เล่นวิธีนี้นะครับ
ฉันจะมาจากไหน ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักแค่หนึ่งเดียว ใจมันบอกอย่างนี้ ฟ้าฉันก็แบบนี้ ตกเป็นตอนกลางวันพอตกเย็นมันก็มาทำงานกัน 6 in the morning มี only love เธอลงไปในนั้นก็ไม่มีร้อนแรง ฝันคืนที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh, I love you so. Oh, wouldn't you near to me? ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกายก็เริ่มตั้งแต่แรกๆหรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แค่ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขและฝัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เปิดไฟที่ก็ไม่มีร้อนแรง ฟังเพลงที่หาดและอยู่ที่ทราย Oh, I love you so.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนฉันว่าอย่าเพิ่งไปเลยเธอเดี๋ยวก่อน It's ว่าแฟนเบอร์เดี๋ยวก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องช่วยพยุงเธอเธอจูงมือเธอสู่ยังสู่อาหารนกยุงเจอยุงนกมันบินจ้อง เธอค่อยๆหยิบกล้องตัววัดแสงมันส่องแล้วเธอก็หันมาทางกดฉันใน16แต่ว่าฉันก็ไม่ได้โทรมา fresh แฟนมันเข้าตาเธอหันมาแล้วหัวเราะเฮฮาเอานี่มันจิตวิทยาเธอไม่น่าจะทายเธอไม่หลอกทายฉันอยู่นี่นะโอ๊ยตาย ตอนข้างในซ้าย รู้สึกตายแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดแค่ระมัดให้คลื่นซัดแล้วก็ออกกำลัง
You with me มันช่างพอดี When you with me and I feel oh, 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 you with me มันช่างพอดี When you with me and I feel oh, oh, I love you so. I love you so.